สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมต้านะฮะ ในเกม Lineage W ถ้าออกเสียงผิด ประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะชื่อเกมอ่านยากจริง แต่เป็นเกมใหม่ เป็นเกมในกระแสเลยที่กำลังนิยมเลยนะครับในตอนนี้ ก็ซึ่งเปิดเซิร์ฟเวอร์ วันแรกนะครับ วันแรกเลยของเกมเนี่ยเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยเปิด 23:59 ก็คือ 5 ทุ่ม 59 นาทีนะครับ ก็คืออีก1นาทีเที่ยงคืนอ่ะผมตีไปเที่ยงคืนแล้วกันเปิดเซิร์ฟเวอร์บางคนก็เข้าได้บางคนก็เข้าไม่ได้เนาะแต่ ผมเพิ่งเข้าได้เมื่อกี้ก็เลยทำคลิปเลยแล้วกัน เนาะเล่นไปพร้อมๆกันเลยรีวิวไปพร้อมๆกันเลยดูไปพร้อมๆกันเนาะว่าเกมนี้มันเป็น เกมแบบไหน เพราะผมต้องบอกเพื่อนๆเลยนะว่าผมเล่นครั้งแรกแต่ จะทำเกมนี้ออกมาให้มันดีที่สุดเนาะในช่อง YouTube ของเราเนาะโอเคครับมาพอ เลือกเซิร์ฟเวอร์เสร็จเข้ามาหน้าเลือกตัวละครเนี่ยครับก็จะมีเป็น4อาชีพนะ ที่ขึ้นนะตรงนี้ก็จะมีอาชีพราชานะ โอ้ราชาน่าเป็นตัวในวิดีโอเกม ที่เขาเสนอตอนต้นเนาะอันนี้น่าจะเป็นราชาที่ มีคนเดินส่งสารไปให้เนาะ อัศวินก็น่าเป็นคนที่เดินส่งสารไปให้ราชานะที่เป็นห้องโถงเนาะ นี่ใช่เลยเนี่ยราชาคนนี้เลย อันนี้อัศวิน เราไปดูอาชีพต่อไป จอมเวทเป็นผู้หญิงเนาะ นมโตซะด้วย นมโตมากเลยเอาไปที่จอมเวทใหม่โอ้โหนมโตสวยเลยนะจอมเวท ต่อไปเอลนะฮะเอลก็ คิคุตะมุตะมินะฮะ เอาอาชีพอะไรดีครับผมขอเลือกเป็นอาชีพราชากัน ข้าจะเป็นราชานะฮะเลือกอาชีพราชากันรู้สึกแม่งหล่อเฟี้ยวเงาะดีเกาหลีสาวๆชอบนะครับ กดถัดไปเลยครับ ใน อาชีพราชานะฮะราชาเป็นเพียงคลาสเดียวที่สามารถเริ่มต้นทำพันธสัญญาโลหิตได้ราชาสามารถบัญชาสนามรบด้วยทักษะการต่อสู้ของตัวเองและเพิ่มพลังให้สมาชิกที่ทำพันธสัญญาโลหิตได้โดยใช้ buff มากมายอาวุธหลักเป็นดาบนะครับน่าจะเป็นดาบนะอาวุธหลัก ประเภทต่อสู้ระยะประชิดเนาะ อันนี้คืออาชีพราชานะเพื่อนๆผมไม่มั่นใจว่าราชานี่ จะเป็น support หรือเปล่าวะพอฟังจาก skill แล้วนะไม่กล้ากดเลือกเลยอะจริงๆเพราะผมไม่ชอบเปลี่ยนตัวละครหลายๆสายเนาะชอบเล่นสายเดียวอ่ะลองเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลองย้อนกลับไปแป๊บนึงก่อน ถ้าเล่นสาย support ก็ไม่น่าไหวนะลองไปดูอัศวินแป๊บนึงก่อนนะว่าอัศวินเป็นประมาณไหนนะ โอเคพบกับอาชีพที่2นะครับอาชีพอัศวินนะฮะอัศวินเป็นคลาสที่สามารถใช้อาวุธได้ หลายแบบอย่างมีประสิทธิภาพคือมีหลายอาวุธเหรอ อัศวินสามารถสวมใส่ชุดเกราะที่ทนทานและมี HP มหาศาลจึงสามารถคว้าชัยชนะในศึกสงครามได้ด้วยการใช้ทักษะต่างๆ เช่นการสตัน อัศวินของเราอาชีพที่2 เป็นตัวแทงหรือเปล่าวะ <laughs> ฟังจาก skill เหมือนสายแทงเลยอาวุธหลักก็ น่าจะเป็นดาบใหญ่นะเหมือนดาบใหญ่อะจริงๆยังไม่เลือกดีกว่า ไหนๆก็มาแล้วเอาให้ครบทุกอาชีพนะ โอเคไปเราไปดูอาชีพที่3ก่อนจอมเวทนะฮะว่ามันเป็นประมาณไหนนะ ดูไปพร้อมๆกันดีกว่าเราไม่อยากเลือกตัวละครนะอันนี้เป็นการประเมินเป็นการรีวิวเนาะเพราะเราไม่ได้เล่นเกมนี้มาก่อนนะต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ อาชีพที่3นะครับอาชีพจอมเวทจอมเวทเป็นคลาสที่ครอบครองเวทมนต์ที่ทรงพลังจอมเวทเป็นผู้สร้างความเสียหายจากระยะไกลด้วยเวทมนต์จึงสามารถพลิกสถานการณ์ในการต่อสู้ได้โดยใช้การรักษาการป้องกันและเวทโจมตีแบบหมู่ ก็คือเวทเป็นสายโจมตีเลยนะฮะ ได้ทั้งโจมตีโอ้ยสวยไหมนะเพื่อนๆดูหน้า แม่งเหมือนคนจริงๆเลยอะเกมเนี้ยจริงๆทุกตัวแม่งเหมือนคนจริงๆมันน่าเอาคนมาเป็นต้นแบบของก่อนที่จะสร้างเป็นตัวละครนะดูดิ สวยมากหน้าแบบเรียวสวยหน้าตาละมุนเลยอะหลงรักนักเวทว่ะดูหน้าอกดิแม่งสวยดีนักเวทสวยมากเลยนะครับอาวุธหลักก็น่าจะเป็นคาถานะฮะประเภทต่อสู้โจมตีระยะไกลนะโจมตีแบบหมู่เนาะอาชีพจอมเวทเราอะ เราลองไปดู อาชีพสุดท้ายกันก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจโอเค อาชีพสุดท้ายของเรานั่นก็คือเอลนะฮะเอล คลาสเอลนะครับก็ต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะฮะนั่นไงกูคิดไว้ไม่ผิดเลยแต่ไม่ได้บอกนะเอลน่าจะเป็นธนู เกมไหนๆอ่ะอาชีพเอลสายเอล ใช้ธนูหมดไม่รู้เพราะอะไรนะโอ้โหหน้าตาละมุนนะ แต่ไม่เหมือนคนจริงๆเท่าจอมเวทจอมเวทเหมือนมากพูดเลย จริงอ่ะไปดูสายเอลกันเอลเป็นคลาสที่ใช้ธนูเป็นอาวุธหลัก จึงทั้งยังใช้กับพลังวิญญาณและเวทมนต์ได้อีกก็คือเหมือนโจมตีกายภาพด้วยเวทมนต์ด้วยประมาณนี้มั้ง เอลสามารถสร้างความเสียหายกายภาพมหาศาลแบบกระจาย ได้จากระยะไกลรวมถึงใช้พลังวิญญาณและเวทมนต์เพื่อช่วยในการต่อสู้รูปแบบอื่นๆน่าเป็นโจมตีสายกายภาพนะแล้วก็มีเวทมนต์ด้วยประมาณนี้ อ่ะ โอเคทีนี้เพื่อนๆพอตัดสินใจได้ยังว่าจะเล่นอาชีพไหน เอาตรงๆเลยวะดูมา4อาชีพอะ หลงรักนักเวทวะจอมเวทวะแม่งสวยมากเลยจริงๆแต่เราเป็นผู้ชายอะเนาะ จะเลือกตัวผู้หญิงก็ยังไงอยู่ ราชาแม่งก็เหมือน support ดีเลยอะพอฟังจาก skill แล้ว อัศวินก็เหมือนแบบสายแท้งแต่พอเราฟังจาก skill ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลแล้วอะ อาชีพที่น่าจะมีบทบาทนะผมว่าน่าจะเป็นราชานะครับอ่ะ แล้วก็อัศวิน น่าจะมีบทบาทในการสร้างปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีบทบาทมากเพราะน่าจะขาด2อาชีพนี้เยอะ ส่วนอาชีพการทำ damage เนาะเกม RPG มันต้องมีการสร้างปาร์ตี้แล้วก็ไปเก็บเวลไปฟาร์มไปลงบอสอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว จอมเวทน่าจะเป็นสายทำ damage เนาะซึ่งผมว่าน่าจะมีเยอะในเกมพูดเลยนะครับ แล้วก็เอลก็น่าจะเป็นสายทำ damage เหมือนกันแต่ต่างจากเวทคือเวทจะเน้น damage เวทเอลเป็น damage กายภาพเป็นหลัก เพราะฉะนั้น ผมเลือกตัวเดิมครับขอเลือกอาชีพราชากดถัดไปได้เลย เลือกตัวละครเสร็จแล้วตั้งชื่อครับผม มาเล่นด้วยกันได้นะเพื่อนๆเอาผมขอตั้งชื่อก่อนแล้วกัน ผมขอตั้งชื่อว่า ต้า888นะฮะเกมมาแล้วนะฮะแต่ทำไมเราเลเวล1นะเริ่มเล่นเลย นะครับในเกมก็ให้เราฝึกเดินฝึกบังคับก่อน รู้สึกไม่ค่อยลื่นไหลเลยหรือ ต้องไปปรับตั้ง
I've been looking all over for you.
ค่า
Where were you?
อีกที นึงเปล่าไม่รู้เนาะ เสียงเกมอาจจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ปรับตั้งค่าเสียงแต่อย่างใดเนาะแล้วก็เสียงพูดผมก็พยายามที่จะพูดให้ดังที่สุดเนาะ โอเค นะครับเข้าสู่เฟสแรกเราลองเล่นกันสักพักหนึ่งก่อนเนาะส่วนแยกเนื้อหารายละเอียดอะไรพวกนี้ครับ
Uh-oh, Sir Buford looks a bit upset.
ผม ทำคลิปออกมาอยู่แล้วนะเพื่อนๆเนาะ
We should hurry
เราลองเล่นกัน ก่อนนะครับคลิปนี้เป็นการรีวิวลองเล่นแบบคร่าวๆกันแค่นี้ไม่มีอะไรมากนะครับ
before he becomes even angrier.
ลองเล่นลองทำความเข้าใจของเกมก่อนโอ้ยทำไม
You're late yet again. I thought I once told you that since you are late,
ภาพยัง เหมือนภาพตัวการ์ตูนเด็กเลยวะเฮ้ย
then let's get today.
แตะเพื่อแช ท
We will go and swing your blade.
นะครับ ตัวละครเหมือน ไม่เหมือนในรูปเลยที่เป็นราชาแบบเท่ๆอันนี้เหมือนราชาเด็กอะ โอเค แตะปุ่มเพื่อเล็งเป้าหมายนะครับแตะเพื่อโจมตี โจมตีหุ่นไล่กานะเกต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 ตีรัวเลย
You've shown impeccable form.
โอ เค ตีจน หุ่นแตก
There's more to wielding it. Never forget that all... Now, sheath your sword and...
เฮ้ยตีเร็วอยู่เว้ย แต่ไม่รู้อาชีพอื่นจะตีเร็วแบบนี้ป่ะนะ กลับไปหาโบฟอร์ด
You are the direct descendant.
โอเคน่าจะเป็นเฟสเนื้อเรื่องปกตินะแต่ผมขอลองเล่นสักพักหนึ่งแล้วกันไหนๆก็มารีวิวเริ่มเกมเริ่มต้นละ
Do you understand? What?
ลองเล่นไป พร้อมๆกันเลย
Young master, wait here. One of you, guard the young master. Everyone else to battle positions.
โอเคเหมือนจะเกิดเรื่องนะมันมีคนพังประตู โบฟอร์ดนี่ก็บอกเลยทุกคนตามข้ามานะครับ อ้าวมีทหารบุกเข้ามาครับราชาน้อย ตกใจครับผม ทหารก็บอกให้เราหนีไปนะฮะ หนีมาอีกห้องนึงก็เป็นไงปิดประตู
We must move quickly.
ไปที่ทางออกนะครับ โบฟอร์ดเราตัวเราต้า888กำลังเดินไปที่ทางออกนะครับราชาเด็กน้อยหอยสังของเรา โอ้ปราสาทก็เริ่มต้นเกมมาเหมือนกับปราสาท หรือประเทศเรากำลัง โดนบุกนะครับ
I'll join the fight! Go now!
ฮานบอกว่าข้าจะไปร่วมรบราชาโปรดหนีไปในที่ปลอดภัยนะครับเข้าสู่ห้องโถงโอเค ราชาเด็กน้อยเรากำลังเดินเข้าสู่ห้องโถงนะ
My child, you're safe.
มาเจอ โซเฟียเอเดน
Praise the gods.
ตัวละครแม่งเยอะชิบหายเลย เว้ย
Forgive me.
โบฟอร์ดนะ ฮะ
My lack of foresight almost cost your life.
ข้าขออภัย เป็นความผิดของข้าเองเขาตกอยู่ในที่อันตรายเช่นนั้น เหมือนปกป้องราชากันนะ
No, Sir Buford.
ครับ
It's fine. He's safe, and that's what matters.
มีตัวละครใหม่มี อีก อาเลียนเอเดนโอ้ตัว ละครเยอะเกิน
You must get away from here.
ผม
This place.
ขอกดสิ้นสุด
Sir Buford, that is Eckern 6 is obsessed.
แชทไป ก่อนแล้วกัน วันนี้เป็นเนื้อ
This won't end unless I die.
เรื่องนะถ้าเพื่อนๆอยากเสพเนื้อเรื่องก็สามารถอ่าน ได้เลยนะตอนที่สมัครเล่น
I do not. But this child, my innocent.
But, my lord,
Please,
I
my child.
ผมขอไปแบบเร็วๆแล้วกันสิ้นสุดการแชท
<sighs>
เพราะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยืดยาวเพื่อนๆนะเอาแบบรายละเอียดหมดจริงๆเพราะเราจะอ่านแชทเนื้อเรื่องของเกม RPG นะเพื่อนไม่จบจริงๆคุณจะเล่นผ่านแต่ละเฟสอะหลายชั่วโมงเนาะเราไปแบบเร็วๆเลย ทหารก็น่าถูก ทหารของที่ปกป้องกษัตริย์น่าถูกแทงตายกันหมดแล้วนะฮะตอน
We're taking a hidden passage.
นี้ก็เหลือโบฟอร์ดคน เดียว
Just a little further now.
โอเค ให้เราบังคับโบฟอร์ดอีกนะครับ ให้ยังไงออกเรากดที่เฟซเลยฝ่ามันจะเดินไปเองมันนะ อย่าบังคับเลย ใช้นิ้วขยับเพื่อเลือกศัตรู เอาเลือกคนนี้แล้วกัน
Come at me.
ไม่มีเปิด auto หรอวะ
I am Buford, the Red Wolf.
ข้าคือหมาป่าแดง โบฟอร์ดพูดนะครับ5-1เอาโบฟอร์ดไม่ลงว่าโบฟอร์ดแม่งเถื่อนอยู่ ไปเคลื่อนที่ไปยังห้องโถง ปกป้องราชาน้อยหอยสัง ทีนี้มาเป็นร้อยเลยสัตว์โบฟอร์ดคุณจะไหวเปล่า
Hang on a little.
โบฟอร์ดกด skill นะครับ
We just need to reach the entrance.
stun กดอีกหนึ่ง skill กดแต่ skill กัน
Quickly,
เฮ้ย บังคับยากอยู่ว่ะ
to the door. We must get away from the mansion.
มันเหมือนจะบังคับยากก็ไม่ยากนะบังคับง่ายก็ไม่ง่าย กลับไปที่ประตูของคฤหาสน์อ๋ออันนี้ไม่ใช่ราชวังนะครับเป็นคฤหาสน์
I'll stop them. I'll follow soon.
ข้าจะ อยู่พวกมันเอาไว้ไปสิข้าจะตามท่านไปในไม่ช้าก็เหมือนบอกให้ราชาเด็กน้อยของเราหนีไปนะครับ
Go now. Like your parents said.
ทำลายผู้บุกรุก5คนโบฟอร์ดมาเลยโบฟอร์ดบอก ไม่ขนามือเขาหรอก 5-1ก็เอาลง บังคับยากอยู่นะ skill dash นี่ คือมันบังคับไม่ไหลลื่นเราต้องไปปรับ frame rate อีกทีนึงมั้งผมว่า หนีออกจากคฤหาสน์นะฮะโบฟอร์ดกำลังหนีออกจากคฤหาสน์
Ha ha ha!
โอ้ไรอัน
If it isn't the old toothless...
ตามมาเจ้าหมาป่าแดงนี่นะไรอันน่าจะเป็นบอสของฝ่ายตัวโกงหรือเปล่าวะ
Well, today... Come!
ก็ อะไรเนี่ย โอ้ โห
The world was a merciless place for a boy left kinless,
โลกนี้ ครอบครัวที่หายไปสำหรับเด็กกำพร้าที่ไร้ทางสู้
thus defenseless.
ก็เป็นเนื้อเรื่องนะเพื่อนๆ นะ
Pursued by foes,
ไม่ กด skip ได้นะ
days of fear ensued,
น่าจะเป็นราชาเด็กน้อยเหมือนกับมีโจรมาบุกคฤหาสน์ครอบครัวพังทลายอะไรประมาณนี้ป่ะเราต้องไปใช้ชีวิตมันเด็กกำพร้าอะไรประมาณนี้
and hunger followed him like a shadow.
ครับ
All he had for enduring the brutal winter
เนื้อเรื่อง ใช้ชีวิตที่น่า
was his warm breath on frozen hands.
สงสารนะครับท่ามกลางหิมะ จากเป็นคนรวยๆ ก็
Amidst such agony, however,
เนี่ยฮะ เจอคนมาบุกปราสาทกลายเป็นเด็ก จนๆ
was the loyalty and love of the Elder Knight Buford.
ตามข้างถนน โบฟอร์ด เหมือนมาเจอราชาของเขา ที่พลัดหลงหนีออกมาประมาณนี้ โอเคราชานะอ่ะเราสามารถเลือกเพศได้อีกเว้ย อาชีพราชามีทั้งเพศชายเพศหญิง เอาตรงๆนะเพื่อนๆผมแม่งอยากหยิบนักเวทมากเลยแต่เห็นตัวมันผู้หญิง มันก็น่าจะให้มีเลือกนะ นักเวทเพศหญิงกับเพศชายประมาณนี้แน่ๆเลยพอเข้าเกมมาเนาะแต่สุดท้ายกูเลือกราชาเพราะกูอยากเล่นตัวผู้ชาย ยังมีให้เลือกอีกว่าจะเอาราชาเพศหญิงหรือเพศชายฮะกูเอาเพศชายแล้วกันเลือกไปแล้ว กดเลือกเลยครับ โอเค น่าโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับไอ้ราชาเด็กน้อยหอยสังพอโตเป็นหนุ่มแล้วดูรู้สึกตัวละครมันเท่หน่อย
Master, you've returned.
โอเค เริ่มมา หน้าแกงหน้าเกมนะไม่ใช่หน้าแกงหน้า
I'm relieved to see you unscathed. I was pleased to hear that you did well at the Red Knight's bugbear raid,
เกมแล้ว นะ ก็ คุยกับโบฟอร์ดเนาะ
but you know...
สามารถกดเดินได้นะครับตอนนี้แล้วกดทำ quest ดีกว่า
I can see that these Go visit Sir Valten.
โอเคเล่นคร่าวๆดูก่อน
He can explain the appointment ceremony.
ก็น่าเป็นเกมแนว RPG ทำ quest นะฮะแรกๆมันก็ เป็น
We Red Knights have protected the Talking Isle for generations as proud royal knights.
quest เนื้อ เรื่องนะเพื่อนๆเนาะก็คือเก็บเลเวลขอเรียน รู้ตัวเกมก่อนแล้วเดี๋ยว
We have it would recently. So, for now,
อธิบายแบบเจาะลึกหา ของนะครับการ
Elisa, I will leave you in charge.
drop อาวุธอะไรเงี้ย
I'm Alyssa. Let's stock up on what we need first.
การตีบวก ผมจะมาอธิบายในภายหลังนะ อันนี้ก็ต้องมันก็น่าจะเป็น quest เนื้อเรื่องไม่มีอะไรมากมั้งเนี่ย แตะเพื่อใช้ยาเขียว ยาเขียว ใช้จนหมดเลยไหมพี่ ลากแบบนี้เพื่อใช้อัตโนมัติ
Running out of green potions is a major.
กดปิดหน้าต่าง สำรวจรอบๆหมู่บ้านนะฮะตอนนี้
Come to think of it, I've heard your name before. You're famous for your audacious red. I also heard you can be quite reckless.
ก็น่าเป็น
Either way, I don't really care as long.
เนื้อเรื่องแบบล้วนๆเลยมั้งเนี่ยผมว่า พื้นที่ใหม่เมืองเกาะพูดได้เมืองเกาะพูดคุยขออภัยครับ ก็น่าผมว่าน่าจะเป็นเฟส เนื้อเรื่องหมดเลยตอนนี้เลเวล
Just as you can't hide the sky with your hand alone, the same can be said about.
2 นะฮะ
Ah, if it isn't.
You know teleport magic.
แตะเพื่อ teleport ก็สามารถ teleport ไปเลยนะครับ arena ที่ใช้ฟรีนะฮะ arena ปัจจุบันมี 1,000 ก็คือใช้ฟรีก็ warp ไปเถอะ
Something's not right.
ง่ายๆนะครับไม่ต้องเดิน
I'm sure the North Island was never this dark.
มาโผล่ตรงนี้แล้วยังไงโอเคกดได้เลยอ๋อน่าจะมาตีมอนครับผมก็อ๋อตี auto ได้ทำไมมันรู้สึกเหมือนตีมอนมิดยังไงไม่รู้วะมอนไม่มีเลือดโชว์วะเฮ้ย
What on earth? There aren't supposed to be any undead on the North Island.
โอเคฆ่ามอนให้ครบ3ตัวนะฮะเดินหนีอีกเฮ้ยแล้วมันไม่มีโชว์ว่ามอนเลือดเท่าไหร่เหรอวะได้มา5 EXP ตลกสิ้นดีเว้ยโหลุงนี้เล่นนักเวทดีกว่าน่าจะเร็วกว่าเยอะโอเคอัพเป็นเลเวล3ครับมองไปรอบๆเท่าที่ดูแล้วภาพก็ถือว่าสวยโอเคแหละแตกต่างจากเกม RPG ทั่วไปในมือถือ
Help!
นะครับ
Help! Oh, please save me!
ความจริงผมนึกว่าเป็นตัว3มิติภาพแบบสวยๆเหมือนเกม RPG ทั่วไปสมัยนี้นะของในมือถือแต่อันนี้คือแตกต่างนะรู้สึกแปลกใหม่ดีอะ
Oh, it's the magician!
ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเกมนี้มีมาตั้งนานในระบบคอมหรือ
I'm saved!
เปล่านะ
Take me back to the village.
Here, use this instead.
แต่สำหรับ ผมรู้สึกว่าภาพมันแตกต่างดีสวยด้วยโอเคก็ได้อาวุธแล้วนะสวมใส่อาวุธผมว่าเบื้องต้นน่าเป็นการทำ quest นะเก็บพวกอาวุธอะไรประมาณนี้
Follow me. I know the way to the dungeon.
โอเคมันพูดถึง dungeon นะน่าจะไปที่ dungeon โอเคเดี๋ยวเราขอลงสักหนึ่ง dungeon กันนะเพื่อนๆ
My God,
นะแล้วเราขอจบคลิป
this blood and these corpses. It's the missing... Wait, I see footprints. Let's follow them.
กดกระบาดปิดไปก่อนค้นหาเส้นทาง รอยเท้า
There was some truth in Boris's words. I've been here before.
เตะเพื่อผ่าน teleport ผ่าน teleport มาทำอะไรวะงง
This is the place Grandpa Alfred told us. We'd better be careful.
เดินไปหาอาริซ่าสามารถกด warp ได้เลยนะ เพื่อนๆเพราะมัน
Take this magic doll.
ฟรีแต่มันใกล้ๆ ไม่ต้อง
I wasn't planning on giving...
นึกว่าไกลกดที่กระเป๋าแตะที่ตุ๊กตา
Magic dolls have many functions.
แตะอีกครั้งเพื่ออัญเชิญเป็นระบบสัตว์เลี้ยงและ ตุ๊กตาเวท
Let's check.
แต่ปุ่มต่อสู้อัตโนมัติอ๋อ
Thankfully, the hunt support function is still working.
น่าจะ มีตุ๊
It's what matters most.
กตาเทพนะ ตุ๊กตาลูกเทพคอยต่อสู้เคียงข้างเราด้วยนะครับ แจกฟรี1ตัวก่อนเนาะ ตุ๊กตาลูกเทพเรา
This is cursed residue, occasionally left behind from monsters. You can get a deeper understanding of their true nature by studying their residue.
โอเค
Leaving it like this could be dangerous.
ฆ่า monster 8ตัวนะ
We should take it back to the priestess as soon
โอเค แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหยุดก่อนหยุดก่อน แตะปุ่มโหมดตั้งค่าด่วน อันนี้ก็น่าเป็นการตั้งค่าการใช้ยานะครับ ก็เราสามารถตั้งได้ว่าจะเอากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ แบบเลือดลดหรือกี่ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ถึงมันจะกดใช้เองอัตโนมัติเนาะ ก็กดปรับได้เลย ตอนนี้มันเปิดที่ 70 เนาะ ประมาณนี้ กดที่ยาอัตโนมัติ เปิด
The potion supply function is working too.
ปิดก็สามารถกดเปิดปิดได้
Great. These two functions are enough.
เลยนะหน้านี้
I hope we can fix it later. Then we'll be able to use a lot more features.
แตะที่รูปตัวละคร การอัพ status นะครับ ใช้แต้มโบนัส อัพ strength ออกเป็นสายด้วย แตะเพื่อดูรายละเอียดนะฮะ ความเสียหายระยะไกล สรุปเสร็จสิ้น ค่าพลัง คืออะไรวะเนี่ย อีหยังวะเนี่ย ก็คือมันน่าจะมีแบบ auto หรือแบบให้เอาอัพเองด้วยมั้ง แต่ตอนเมื่อกี้คือมันเซตค่ามาให้อัพเป็น strength ไว้ก่อนเนาะ สายแบบสายอึดไว้ก่อน น่าจะประมาณนี้นะ คลิปนี้ผมขอเล่นแบบคร่าวๆเป็นการรีวิวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจาะลึกรายละเอียดเนื้อหา เรามาดูกันคลิปต่อไปดีกว่า คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะฮะ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย